เขาบอกว่าคุณช้างอาภัพรัก เลยใช้เงินตราเลยได้ร่างกายวันทองมา เพราะติดสินบนบิดอนมารดาแล้วว่าคุณแผนใช้หน้าตา ไรมนต์คาถาให้ลงไหลเมียหนึ่งเมียสองก็คลองใจ ให้ลงไหลที่โรบงามตัวดำดังงอป่าจิตใจงาม ยังซ่อนร่างกายที่เป็นทองเขามีเอกลักษณ์ที่น่าครอบครองเลยได้ครอบครองใจมาเฮสี แต่ตัวกู ไม่มีอะไร มีแต่ความจริงใจ มีแค่เพียงหัวใจ